ค่ะท่านผู้ชมนะคะกกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ของช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินกลับไปหาเอื้อยเขียวนะคะ ว่าสิถามตัวเลขแนวทางของเอื้อยเขียวก็คือเลขสูตรนะคะ เดี๋ยวจังไดมื้อนี้กะสิถามเพิ่นเบิ่งนะคะ ว่าเลขสูตรของเอื้อยเขียวเพิ่นมีตัวใดแน่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะกะยังบ่เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันอยู่นะคะว่างวดนี้ ตัวเลขของเอื้อยเขียวจะเข้าบ่นะคะ ก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม จะได้ก็เอื้อยเขียว
เลขศูนย์มันมากนะ อันเอ็มต้องไปใส่ศูนย์ศูนย์ก็หกไม่มากใช่ไหมล่างโดดแปดหนึ่งหาเลขตัวเด่นมั้งงวดที่แล้วนี่แต่เรื่องมัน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 ก็เอาเอาสูตรเก่าอย่างมันเข้าดี
อืม อืม ค่ะ
อืมมันไหนมันมาเข้าหรอกมันตอนนี้จะเจ็ดสองกับแปดสองมันอะไรเต็มเนาะอันนี้งวดวันที่หนึ่ง
ฮะ ค่ะ
แต่มันบ่มันอะไรมันมันหลุยกันมัน
งวดวันที่หนึ่งของเจ้าเนาะเลขออกแปดสามเจ้าได้แปดสองเนาะเอ้ย
ครับ เออนี่งวดวันที่หนึ่ง แปดสองกับเจ็ดสอง
งวดบางหันเฮาลงตัวนี้เห็นบ่เขียว
แมนเขาลงตัวนี้
ค่ะ
อืม
นะคะท่านผู้ชม กะตัวของเจ้าแต้มเดียวเนาะเอ้ยเนาะ
อืมแต่ว่านี่มันเลขกันนี่คือกันเด้
ค่ะ
แต่ที่นี่แต่ว่าบัดนี้อันเจ้าของเฮ็ดเลขกับฟันดีเด้เนี่ย
ค่ะ
แปดหนึ่งห้าสิเอาแบบสูตรดีเด็ดเด็ดคัดมาอย่างคัดดอกแต่มันจับเลขบ่เขาแปดห้าแปดสอง
บัดนี้ใช้เลขสูตรเจ้าบัดนี้เอ้ย
นี่ละเลขสูตรนี่แหละนี่เขาจับออกมาแล้วเป็นจังซี่
จับออกมาแล้ว
อืม
วันที่สิบหกบ่ครับ
งวด
สิบหกนี่นะ
วันที่ สิบหก ตุลาคมพศ
อันนี้อันเก่าอันนี้เบิ่งงวดว่าหัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ได้หกสี่หกสามหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์สามศูนย์ห้าเน้นที่สุดหกสี่หกสามกับหนึ่งห้าบ่เอ่ย
แม่น
อื
เลขสามตัวนี่เน้นเน้นตัวนี้ล่ะเพราะว่ามาขออยู่ในกรอบ
ม สามตัวนี้เน้นหมดสุดๆบ่นี่สามสุดนี่
เน้นมาสุดๆล่ะลองลองมันคนก็ยังอันนี้อยู่
สามตัวนี่แปดหนึ่งห้า
แต่ว่าเน้นตัวนี้ล่ะ
อาจจะมักตัวเดียวกันเนาะ
ฮะ
ก็อายุอันอันนี่ยังเกาะลงไหวไหม
อืม อืม
แล้วฝันนะ
ว่าเลขกัน
ของเราหา
เพราะว่าเราเห็นออกมาคำนวณมันมาเข้านี่นี่พอดี
ของเราหาหาหนึ่งเงินว่ามังหันนะ
อืมแปดหนึ่งหาพอดีอยู่ในช่องนี่แหละช่องที่เราเฮ็ดอันคำนวณออกมาแล้วบางทีนี่จะได้เอา
ค่ะ ค่ะ
เน้นตัวนี้ล่ะ
แปดหนึ่งห้าศูนย์หกสี่
เก้า
เก้าหกสามโอ้สิติดลิขสิทธิ์อยู่น้องบันค่ะหกสี่หกสามหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์สามศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขสองตัวนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สามตัวกับแปดหนึ่งห้าศูนย์หกสี่ เก้าหกสามอันนี้ก็คือเพิ่นเน้นหมดชุดชุดเลยนะคะ สามชุดส่วนเลขล่างนะคะก็จะมีหกหนึ่งศูนย์หก สองหก ศูนย์สามนะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่มันไต่น้ำพื้นเฮาอย่างเงี้ยเป็นอันอย่างๆนะไหม
ว่า
มันมาเกาะอยู่ขาคนนี้ละ แล้วก็ดึงยังไงกับบ่หมด
อืม ความฝันนั่น
เออ ดึงออกจากขานี่ดึงยังไงกับบ่หมด
ครับ
แต่ว่าคนเพื่อนว่าเขาฟันดีอยู่เด้จะว่าบ่
ค่ะ อ่า
มันนี่ก็ได้เก่ามันมันบ่ออกเขาได้เอาเอาเอามีดมาขูดมันก็บ่ออก
ครับ
ตื่นขึ้นยามมาเช้าข่อยเก็บปีแข้งเขาเนาะมันหลายๆมันเป็นคือยังเข้าฝันนี่ตื่นขึ้นมาป้าดมันตัวท่ากัดหลายๆจนว่าย่างขึ้นมาเอ้าจนมามาเบิ่งขาเจ้าของ
ค่ะ อืม
จนว่ามันกันมันดึงยังไงมันก็บ่ออก
ค่ะ อืม
จะว่ามันเป็นจังได แต่ว่า
เออ
มันต้องคงขึ้นมาเลขมันต้องมีตัวเขาแล้วเด็กพ่อใหญ่ว่าคือจังไดนี่ล่ะเพราะว่าข่อยมา
ครับ
จะมักตัวใดบัดนี้จะมักตัวใด
เสี่ยง ข่อยนี่บ่มักหกสี่นี่ก็สิบห้านี่สองตัว
โอ้
เพราะว่ามื้อนั้นมามาเสี่ยงเลขตัวนี้ล่ะพอจะมาเสี่ยงแล้วมันจะมาตีดึงออกจากขา จังไดก็บ่เบิดตัวทาก
อืม
หลายหลายเพราะว่าเลขมันเข้าแล้วบ่ว่าเอามีดมาขูดในความฝันตื่นขึ้นเสียบฮอดดีแข้งเนาะมันหลายหลาย
ค่ะ
นึกว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม เพราะว่าอันเฮ้ยว่ามันแม่นอีหลีบ่ซั่นอันตกใจกัน
อืม ค่ะ
ในความฝันนั่นป้าบรรลุเบิ่งเถอะ
อืม
มันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นว่าแต่ว่าได้มา
ค่ะ
เลขมัน ก็ฝันดีเลยเนาะบอกถึงว่าฝันเห็นตัวทากมาจับจังซี่ว่ามันจับไปหน่อยนะดึงทิ่มได้ก็บ่เบิด
ฝันดีอยู่ คำว่าจับนี่อาจจะเลขเข่าแต่ตัวใดมันจับที่จับตัวใดละมักตัวใดละสุดเจ้า
ของข่อยนี่บ่ข่อยมักสูตรนี้ก็คือ
แม่นเจ้ามักสุด
มักสูตรหกสี่กับสิบห้านี่ล่ะ
โอ
ครับ
แต่ว่าสิบห้านี่มักหลายกว่าหมู่สิบห้ากับหกสี่
้ อันนี้เลขบน
อืมเลขบน
หกสี่กับ
เลขล่างนี่ศูนย์หกมักศูนย์หก
ค่ะ วันนี้ศูนย์ศูนย์มาบ่เขียว
ก็คือมันมา ศูนย์มา
อืม
ก็อยากฟันลงบ่ล่ะมันมากล้าฟัน
ครับ
เจ้ามั่นใจเลยบ่
มันใจเลยเด้เลขศูนย์ล่าง
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์อยู่คันบ่อยู่หลักหน่วยก็อยู่หลักสิบจังซี่ไหมมันต้องกลับกันเฮาซื้อหวยเฮาต้องกลับ
อืม
ค่ะ
ศูนย์มันต้องมาหรอเพราะว่าเพราะว่าที่กูเคยเอาปฏิทินให้เจ๊ตังเบิ่งมันบ่
ค่ะ กับปฏิทินอันนั้นบ่
นี่มาเบิ่ง
เอออยากเบิ่งอยู่
เด้อข้อยสิคำนวณให้เจ้าเบิ่งคันคันผู้ใดบ่ว่าโอ้ยแม่นอีหลีมาเบิ่งเด้อ คือว่านี่เห็นบ่ข้อยเฮ็ดไว้นี่
ค่ะ
สิบคำนี่เห็นบ่นี่ข้อยเคยเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งหนึ่งมันมา
ครับ อืม
บัดนี้เฮ็ดมาเรื่อยๆสิบเดือนสิบค่ำเดือนสิบศูนย์มาศูนย์ก็มา
ค่ะ
ครับ
เขาก็เฮ็ดว่าศูนย์มา
เออเออแมนแมนแมน ค่ะ
อันนี้อันเก้าค่ำเดือนเก้าเก้ามาเห็นบ่มันจะมาแบบนี้
ค่ะ เก้าคำเดือนเก้าเก้ามา
เออแรมเก้าค่ำเดือนเก้ามาเก้ามาล่างแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นคันแรมนี่มันสิอยู่บนคันขึ้นมันจะอยู่ล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มามามาศึกษาเบิ่งบักคักเนี่ยอันมันมันมันเข้าบ่แม่นบ่เดียว
อืม ตึกมากทุกงวดได้บัดติ
แม่นเห็นบ่นี่ แรมเจ็ดค่ำเดือนแปดเจ็ดมาเห็นไหมหนึ่งสิบเจ็ดสองเก้าล่าง
นี่ บัดนี้บัดนี้งวดล่าสุดเอาเอาไหมก็ดูงวดล่าสุด
อ่ะ บัดนี้อ่ะล่าสุดนี่มันสิเป็นจังซี่เด้บัดนี้ข่อยก็เลยมาพิจารณาเบิ่งจังซี่ล่ะว่าเนาะบางเที่ยเฮาก็เบิ่งเสื่อมทุกอย่างบ่ล่ะล่าล่าสุดนี่
งวดล่าสุด ค่ะ ค่ะ
สิบค่ำเดือนสิบหนึ่งมาหนึ่งมันมาศูนย์มาเห็นบ่หนึ่งมาสองตัวเห็นบ่น่ะงวดงวดนี้ข่อยคิดว่าศูนย์มาหนึ่งมา
อื ม
ครับ
เนี่ย
อืม
งวดนี้เนาะครับ
เอองวดนี้
คิดว่าต้องมีศูนย์กับหนึ่ง
เออนี่มันก็เป็นแรมขึ้นเด้บัดที่นี่
ครับ
ขึ้นนี่มันจะลงมาอยู่ล่างนี่
ค่อนข้างมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
อืม
ไว้มันใจห่วยเพราะข่อยอยากฟันท้องพุ่นน่ะมันมันมันเข้าสู่งวด
อืม
เบิ่งแน่อันแรมแรมแรมกับขึ้นมันคนละอย่างเด้
ครับ ครับ
ค่ะ
แรมนี่มันอยู่มันจะมาข้างบนคันขึ้นมันจะลงล่าง
ครับ
แรมเลขที่ขึ้นบน
แม่นคันเลขเลขขึ้นนี่มันจะลงมาอยู่ล่างแล้ว
แม่นบ่ ถ้าขึ้นนี่สิ
อืม
ก็แรมนี่มันจะขึ้นข้างบน
ลงไปล่างโอ
ครั้บ
เหรอ
พลาดแค่งวดเดียวอยู่ในนี่เบิ่งมาสิบสิบกว่างวดมันก็กลับกัน
อืม กลับกันบ่ครับ อืม
ที่เขาเคยให้อันเจ๊ตังเบิ่งจังซี่ล่ะเห็นบ่นี่
ค่ะเจ้าเคยให้ข่อยเบิ่งอยู่เด้อเอ้ย
แม่นเขายังเคยให้เจ้าเบิ่งนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่แรมสามค่ำเดือนสี่
แต่ว่ามัน
ครับ
มันก็มาสามแปดกับเจ็ดสาม
สามารถเนาะ
ครับ
สามมาอันนี้แรมสี่อันนี้มันอันนี้บ่เข้าคนกากบาทไว้บ่แรมห้าค่ำอันนี้งวดนี้พลาดไปงวดนึง
ครับ ครับ
ลดงวดหนึ่ง
อันนี้สี่ค่ำเดือนห้าห้ามาล่างเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ขึ้นห้าค่ำเดือนหกหกมาห้ามาล่าง
ครับ
แสดงว่าสามารถ้เอาตัวเลข
โอ
เอาอันนี้คือว่าตัว
นี่
ครับครับ
อ้าว
เอาเอาตัวเลขสิมาจับเขาคู่ได้เลย
การคาดคะเนเนาะครับ
เออ
เนาะเอาเขียวเนาะ
อืม
เอออันนี้ภาพอันนี้แรมห้าค่ำเดือนเจ็ดห้ามาเจ็ดมาเก้าห้าเจ็ดเบิดเลย
ครับ
ค่ะ
เข้าเบิดนี่
โอ้
ค่ะ
อันขึ้นนะนี่ขึ้นมันจะลงมาอยู่นี่ขึ้นห้าค่ำเดือนเจ็ดมันก็ออกห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ อ
ครับ
เจ้าว่ามันบ่มันเป็นเป็นไหนนี่อันนี้แรมหกค่ำเดือนเจ็ด
ืม
ครับ
มันก็ออกเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองกับสี่ห้ามาตัวหนึ่งอีหลีเนี่ยเจ๊จ้ะ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้เจ็ดค่ำเดือนแปดมันก็ออกแปดหกหนึ่งกันไหม
ครับ
เอา
อืม
โอเคอยู่
เอาเอาแปดเจ็ดค่ำเดือนนั้นก็มาแปดหกหนึ่ง
ครับ
เจ็ดมาแปดมาแล้วเจ็ดต่างจังหวัดว่าอันนี้อันนี้เจ็ดค่ำเดือนแปดมันก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนเดิมใช่ไหมเจ็ดก็มา
ค่ะ
ครับ
อันมันเขาทุกงวดพุ่นเด้อที่เว้าอยู่นี่
จังว่าเขาว่า อันนี้ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนแปดก็เจ็ดมาอีกเจ็ดสองห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ล่าง
ครับ
เจ้าเว้ามานี่มันรู้แค่งวดเดียวเนาะ
อืม
แม่นอันมาเรื่อยๆเห็นบ่นี่หลุดมาอันนี้ยังบ่หลุดอันนี้แปดค่ำเดือนเก้าอันนี้อันนี้หลุดไปสองงวด
ครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้บ่หลุดอันนี้มันเข่าอยู่หนึ่งมานี่
ค่ะ
เก้าค่ำเดือนเก้ามันก็ออกเก้าเจ็ดเก้าอันนี้มาศูนย์มามาหมด
บัดนี้ตามที่เอาเขียวสูตรคิดคำนวณเอาเขียวคิดว่างวดนี้เป็นตะเลขเฮาสิเข้าบ่เอ่ย
ครับ
เข่า
คือบ่
คืออยู่เดียว
ครับ
มั่นใจบ่
มันใจอยู่ฟันกะดี
มั่นใจ ฝันดี
ดึงยังไงก็ว่าออกตัวทากมาติดน้ำขาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดึงเอามีดมาขูดตื่นขึ้นมาก็มาเบิ่งขาเจ้าของอีหลี
บ่แม่นเจ้าสิถูกเรียกอีกบ่งวดนี้
จังว่าแต่ว่าก่อนเฮาสิลงทุนเฮาต้องพิจารณาว่าตัวนี้มันต้องหนักจังซี่นะ
ค่ะ
เน้นหนัก
เน้นหนักเน้นหนักเจ้านี่มันไหน
อันความหมายที่ว่าในความรู้สึกเฮาเฮาไปหลายหม้องเลขมันหลายตัวมันได้เฮ็ดมาให้สมองเฮานี่ปั่นป่วน
ครับ
คล้ายๆว่าสิซื้อตัวนี้
เดี๋ยวใกล้ๆมือสุดท้ายจะก่อนจะสิเบิ่งว่าเจ้าสิเน้นหนักตัวใดสิซื้อตัวใด
เออข้อยสิซื้อหนักๆอยู่จักตัว
เนาะ ค่ะถ้าเบิ่งซะก่อนว่าโค้งสุดท้ายมักตัวใดสุดเอาตัวใดแน่สิแหม
อืม เออแต่คืออย่างนั้นบ่เจ๊ตังก็ได้เลขมากับเขาแต่ว่าเจ้าหันไปหลายตัวคือกันเจ้าก็ได้ได้หน่อยเนาะแปดเทื่อไปเจอ
ค่ะ ข่อยก็ สลาวสลาวมันหัก <laughs> เนาะเอาลงขันเฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดหนักเฮาบ่รู้ว่าตัวใดมันสิออก
อืม มันหนักบัดที่นี่มันหนักบัดที่นี่อันทางเทื่ออันจักมันสิมาเลขอันตัวใดจังซี้นะแต่ว่ามันต้องมีเลขเจ้าต้องมีตัวเข้าอีกที่เจ้าไปมา
ค่ะ แต่ข่อย
ครับ
ข่อยจุดธูปแหมเอาเขียว
อืม
ข่อยจุดธูปได้อิหยังก็
ดอนปู่ตาเจ้าจุดแล้วบ่
สอง บ่แม่นจุดข้างในนางพญาอีกแหมงวดก่อนมันเข้าไอ้แปดสามแหมงวดก่อนมันเข้าแปดสามแต่ว่าเขาจุดไปแล้วสองสองสองสามแปดเนาะ
อันบ่ข้างนอก อ๋อ โอ้แสดงว่า
อืม
เขาจุดไป
งวดนี้มันต้องอันนี้เบิ่งคักๆพิจารณาเบิ่ง
เขาจุดไปแล้วนะ
เลขรถเจ้าก็งามคือกันสองหก
ครับ
ค่ะ
เลขรถก็งามมันมีแต่อันแบบคือจังงวดว่าหันจุดธูปหลายคนมันเข้ากันเนาะมันก็เลยอันหนักได้
แต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่งก่อนว่าแต่ว่าเพราะว่าข่อยข่อยบ่ทันได้แก้เด้ข่อยข่อยเว้ากับเพิ่นไว้ข่อยบ่ทันได้
ว่า ฟ้าวแก้เด้อ
ฮะ
<laughs> งวดนี้จั่งแก้
จังว่าสิไปแก้มือเดียวกันเลยมันจังไดบ่เนี่ยบ่ทันได้อันนั้นให้เพิ่น
อืม
เพราะว่าคันเฮ็ดก็คือบ่เกินวันวันที่เฮาสิขอเพิ่นหรือว่าจุดเลยแล้วก็ขอเพิ่นไปเลยเห็นไหม
อืมพอโลดพอ
ก็คือวันที่สิบห้าบ่วันพระเจ๊ตังจังสิจุดธูปนะ
เพราะว่า เจ้าจุดเข้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดทีนี้มันก็ที่นี่ก็ต้องแต่ข้อยก็ยังถ้าเบิ่งเจ้าจะจุดคือกันล่ะมันเคยเข้า
ฮะ แม่นค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางโชคลาภนะคะเป็นเลขสูตรของเอื้อยเขียวนะคะท่านผู้ชมจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเบิ่งนะคะกะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขที่ทางช่องของเฮานำเสนอให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะผู้ใดชอบกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านถูกผิดอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมมีตัวเลขโชคลาภตัวใดอยากจะแนะนำหรือมานำเสนอก็แอดไลน์เบอร์เจ๊ตังมาคันซั้นก็โทรมาก็ได้นะคะศูนย์แปดห้าสองสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อจะได้มีกำลังแรงใจในการหาตัวเลขโชคลาภนะคะพอจะได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้สุขุสุขคนโชคโชคมั่นหมานเฮงๆรวยๆนะคะในงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ